ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีใช้คาเนสเทนนะครับผม ก็ผมได้สอบถามกับเภสัชมาโดยตรงเลยนะผมว่าใช้งานยังไง ใช้กี่ครั้งวันหนึ่งเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็สรุปนะครับ ก็ ใช้คาเนสเทนถ้าหากอาการคุณแบบไม่ค่อยแรงมากอ่ะก็ใช้วันละครั้งนะผมแค่ตอนเย็นนะครับ ถ้าหากคุณมีอาการที่แบบว่าค่อนข้างรุนแรงเนี่ยใช้วันละ2ครั้งเช้ากับเย็นนะครับผม แล้วก็ต้องใช้อย่างต่ำ2อาทิตย์นะครับผม คือเภสัชเขาก็บอกว่าเวลาเราเป็นเชื้อราหรือว่ากลากเกลื้อนเนี่ย มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆกับแบบมีการจริงๆจะใช้คำว่าวางไข่ไม่ได้ เขาเรียกว่าแบบสปอร์ครับผม สปอร์ค่อยๆแบบ งอกขึ้นงอกขึ้นตามผิวหนังรอบๆอะฮะ ก็แบบสปอร์มันจะเติบโตอะไรเงี้ยเชื้อราเนาะ ก็เลยต้องทาไปที่รอบๆรอบๆ แล้วก็ ต้องใช้อย่างต่ำ2อาทิตย์นะครับผม คือมันจะช่วยแบบเขาเรียกว่าอะไรฆ่าเชื้อฮะ บางทีอย่างที่บอกไป คือเชื้อมันจะค่อยๆแบบเติบโตไปรอบนอกรอบนอกเนาะ ก็ใช้ในฆ่าเชื้อถึง2อาทิตย์เลยนะครับผม หรือถ้าหาก ไม่ต้องจำว่า2อาทิตย์ เขาบอกว่าให้ใช้หมดเลยนะผม ใช้หมดหลอดเลย ใช้จนกว่าจะหมดหลอดเลยครับผม ติดต่อกันทุกวันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับที่เภสัชได้บอกมา 1 หรือ2ครั้งก็ได้เช้ากับเย็น และใช้อย่างต่ำ2อาทิตย์ หรือใช้จนกว่าจะหมดเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ